สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้นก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 บินพอดี สวัสดีที่นี่อีกครั้งนะครับ เขื่อนห้วยหลวง ตะลึงตึงโป๊ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะฮะเราก็เลยมานั่งเล่นที่ สันเขื่อนห้วยหลวงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีปรากฏการณ์ก็คือ คนอุดรเขาจะมาที่นี่เต็มเลยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะคลิปที่เราลงไปหรืออะไรยังไงหรือเปล่า ตอนนี้คนหรือว่าคนไม่มีที่ไปแล้วมัน สถานที่น้อยแล้วกลัวโรคอะไรเงี้ย อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดีก็เลยอาจจะมาที่นี่กันเยอะนะ โอ้ เดี๋ยวดู แม่น้ำดูดูดูสันเขื่อนนะ โอ้โห เต็มเลยนะอันนี้คือรถมันบังกันนะใหญ่นะจอดเต็มเลยนะเรียงกันถึง สุดสันเขื่อนเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เขื่อนห้วยหลวงนะสวยมากเลยช่วงนี้ ฝนตกใหม่ๆนะฮะ หมายถึงต้นฤดูฝนนี่มีนกด้วย เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงจะเห็น นอนนะ สวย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  อากาศดีมากเลยนะฮะอยากให้มาสัมผัสนะฮะถ้าใคร มีโอกาสได้ผ่านแถวนี้นะเขื่อนห้วยหลวงนะครับ โน้ครับ พาเด็กๆมาวิ่งกันนะวันนี้ ไม่ค่อยได้ออกบ้านเท่าไหร่ หมายถึงหมานะ สามตัวนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ดูเอาบรรยากาศก่อน โน่นครับท่านผู้ชมโน่น ตรงนี้เป็นโค้งเลย สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุดรไปแล้วนะ โอเค คราวนี้เลยเรามาดูตัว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 เล็กของเราที่พามานะ มาเดินเล่นนะครับตัวเล็กสุดนะครับอ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูเล็กสุดอันนี้ อันนี้ นี่ตัวเล็กสุดนี่ฮะซ้ายมุมมุมซ้ายนี่นะ อันนี้ ทักทายท่านผู้ชมเลยแล้วว่างว่างว่าง อันนี้ว่าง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  อันนี้นี่หันหน้ามานี้นะชื่ออันนี้นะตัวนี้ เพิ่งมาได้ เดือนหรือยังเดือนเดือนหนึ่งเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งนะ ออกฮะ ออกฮะว่าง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  ออกฮะ ออกฮะตัว อ่าขวามือใหญ่ๆขาวๆสักหน่อยนี่แต่ตูนี่นะ คือมอคะนี่นะมอคะ มอคะ นี่มอคะ ลงแล้วตัวนี้คือมอคค่านะ ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้ลาเต้อยู่ข้างหลังมอคค่านะลาเต้ ยังไง ลาเต้ นี่เราพาสามตัวนี้มา ผ่อนคลายบรรยากาศด้วยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลยสามตัวนี้นะ ไม่มีเวลานะช่วงนี้ก็ ว่างๆกันสักหน่อยไม่ได้ไปไหน นี่ฮะนี่ลาเต้มาแล้วนี่นะฮะลาเต้ ลาเต้ มาค่ะ ทักทายท่านผู้ชมเลยแล้วว้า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 ว ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  อันนี้ลาเต้นะฮะ อันนี้มอคค่านะฮะ ว้าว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  ลาเต้มอคค่าฮะนี่ สามตัวนี้นะมีสามตัวนะ เป็นปอมนะครับปอมหน้าแหลม ปอมมิเลเนียนนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราบรรยากาศนิดนึงนะโอ้โห อันนี้ข้างล่างนะแต่ข้างล่างสวยเลย ตอนนี้เราจะลงมาแล้ว กำลังลง ก็จะประมาณนี้เลยนะ เฮ้ยอันนี้มัน โอเคถ้ามีโอกาสก็อยากมา ชิวๆกันนะ สันเขื่อนห้วยหลวงนะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาพักผ่อนนะครับ อืม โอเคก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ จะซูมให้ดูนกนิดนึงโน่นนะนกขาวๆนี่นะ ขอลาไปตรง น้ำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ